สบายดีทุกคนกลับมาพบกันแล้วเด้อทุกคนกับช่องครัวหลังบ้านกินง่ายอยู่ง่ายทุกคน
เมียนำมา
โอ้ทุกคนมื้อนี้
คันมาเบิดมาเด้อ
เมนูแซ่บไปแล้วทุกคน
ขาหัวขาหัว
เป็นอย่างมื้อนี้เชียวเมนูอย่างมื้อนี้เมนูอย่างมื้อนี้
ซอยจุ
ซอยจุมื้อนี้
แซ่บ
ล่มปลากอดล่มงัวมื้อนี้
อ๋อซอยจุ อ่ามื้อนี้มาบ้านเอ่อป่ากอดปราบเซียนเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศเป็นจังซี่เด้อทุกคนนี่น้องป่ามัน
อ่าวัวตัว
บรรยากาศรอบ
มื่นมื่นเจอกันน้อง
อ่ามื้อนี้เพิ่นว่าบอกมาวอร์มก่อนว่าซั่นแล้วก็มื้ออื่นจึงมาจัดเพิ่นว่า
มื่นปลาต่อ
ซอยจุเนาะแล้วก็นี่ซอยเห็ดลาบแอร์เซาเจียวเป็นอย่างนี้นะ
เอาหมวกคนเอาใส่ได้เสา
ร่างผาขี้ริ้ว
กี่ลูก
เสาใส่ได้เสาใส่ได้เลยเฮายังสิได้มาขูดอีกอยู่
เอาบ่ได้ใส่อันนี้ใส่นี่บ่
สวนอยู่แต่ว่าเขาลวกก่อนแล้วจึงเอามาขูด
ลวกก่อนบ่
อันนี้
แจ่วบ่ทันได้เฮ็ดนี่สิจุจั่งใด
เจ๊หน้านี่นะ
เดี๋ยวเจ้าหน่อยเห็ดพอ
นี่นี่เนี่ยมีเทียนนะเห็ดเจียวนะพอ
เอามาทุกคนมาต่อกันเลย
อุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง
อุ่นอุ่นเออโอเค
แม่มันได้ลงนี่
ซอยจุทุกคน แซ่บ
ปิ้งบ่ใหญ่ว่ะ
เซากินให้บ้างไง
อืม
เซาเออยัง
เอ้ย
แซ่บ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 
บ้านกินบ่
หืม
อ่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งเงินปิ้งเลยเนาะเสียงมันแซวน้อยหนึ่งโอ้นี่ทุกคนปิ้งก่อนเชียวครับ
ปิ้งงัว
ปิ้งวะมันน้อยอ่ะ
งัวน้อยก็บ่น้อยเด้เนาะ
มันน้อย <laughs> เอาทุกคน
ไอ้ตัวใดบอก
ปูปูจัดอันจัดแบบบูบี้เจียวให้เฮาเบิ่งได้เจียวเอาอันนี้ปากกอดนะทุกคนอ่ากอดกอดกินให้เบิ่งดูเดี๋ยวมา
เกี่ยววะ เสือร้องไห้
เชียวให้
กินแล้วจะร้องไห้
หนึ่งสองโอเคสุดจัดยกโป้เนี่ย
แล้วก็จะไป
โป้ได้ยกโป้นะ
เยี่ยม
เอาก่อนจอดเดียวอย่างหนึ่ง
บ่เฮา
บอก
ปิ้งปิ้งปิ้ง
บอกว่า
อืม
นี่
เออแล้ว
เอาใกล้เลยเบิ่งเลยนี่ปลาเศร้าเนี่ยเงาด้วยนะในบ้านเงา
เอาไปต้อง
เออ
มีฮอดเมียนะ
เงา
โอ้ยหน่อยเมียมา
ปลาเศร้านี่เงา
คิดถึงใจแต่
เป็นโรคซึมเศร้าเอออะไรกัดกัดครับ
แซวกูหลายสูบ่กินของเมียกูสิให้เลย
พอแล้ว
ฝากคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ใจช่องครัวหลังบ้านกินง่ายอยู่ง่ายทุกคน
มื่นซอยจู้ป่า
เดี๋ยวมื้อซอยจุไปเนาะเราจะถ่ายบรรยากาศเรื่อยๆให้เบิ่งอ่าทุกคน
โรยโรยโรย
บ่แต่ว่าพอเปิดตัวนี้
เยี่ยครับเออ
มันบ่มีบัดนี้มันมีเท่านั้น
โอ้ย เอารถนะ
นะหูไว้ไว้เนี่ย
สิฮอดได้บ่เนี่ยนะ
เอาหนึ่งสองเอฟซีทำเองหนึ่งสองเออนะ
อืม
ยกโป้นะเออโอเค
โอเคแล้ว
โอเคแล้วครับโอ้ผ่านผ่าน นะหนึ่งสองยัด
นี่ นี่หาตะดุนแล้วมันบักใส่ชุดนี่ดูใส่ชุด
อืม สอง
เอาจะจ้อเอาจะจ้อ
ตั้งยัง
หืม ไปเพื่อนแล้วเนี่ยจวดจวดเลยเนี่ย
นั่นนะเพื่อนเสาเสา อ่า เสาเนี่ยเสาเนี่ย
ยังไง
เข้า
เนี่ย
เออปังกอดนะ
อ๋อ
ยั่วยั่วยั่ว
สุดยอดเลยครับ เอามาสิ
หวานเจี๊ยบ
มาแล้ว
แบบนี้ปูซอ <laughs> เหมือนปูซอ ปูซอมาก
สองในใบสองในใบบอแล้วปอง